คราวหนึ่ง พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ฝั่งสระโบกขรณีชื่อคัคครา ใกล้เมืองจำปา แคว้นอังคะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ประมาณ500รูป ซึ่งพระสารีบุตรก็ตามเสด็จไปในครั้งนั้นด้วย ณ ที่นั้น พระสารีบุตรได้เรียกภิกษุทั้งหลายมาฟังการแจกแจงข้อธรรม ซึ่งท่านกล่าวว่าเป็นธรรมเพื่อปลดเปลื้องกิเลส เพื่อบรรลุนิพพาน เพื่อธรรมที่สุดแห่งทุกข์ พระสารีบุตรเริ่มแจกแจงหมวดหลักของธรรมก่อน คือ 1. พหูปการโร ธรรมมีอุปการะมาก 2. ภาเวตโพ ธรรมอันควรเจริญ 3. ปริญเยโย ธรรมอันควรกำหนดรู้ 4. ปหาตโพ ธรรมอันควรละ